สำหรับคลิปในวันนี้เรามาทำความเข้าใจปิติ ที่สัมพันธ์กับการเจริญสติสมาธิ นะก็ทั่วไป ความหมายของปิติอะไรแต่มีอะไรเนี่ย ให้ละเอียดไปอีกนิดหนึ่ง ทีนี้จาก ตามตำราก็บอกว่าปิติมาจากคำภาษาบาลีว่าปีติ ตรงกับคำ ภาษาสันสกฤตว่าปลีติ ปลีตินะ ปิติหมายถึงความปลาบปลื้มใจอิ่มใจหรือความ อิ่มใจ นะปิตินี้เมื่อเกิดขึ้นกับใครจะทำให้หน้าตาแช่มชื่นเบิกบานจิตใจแจ่มใส เป็นความอิ่มเอิบ ที่ซาบซ่านไปทั่วร่างกายเช่นประชาชนมีความปิติที่เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันนี้คือความหมายของปิติคร่าวๆนะ ก็นี้ปิตินี่ยังแบ่งออกเป็นเขาแบ่งไว้ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเนี่ยหรือในตำรา ก็แบ่งออกไปจัดเป็น ปิติ นะระดับต่างๆมีอย่างขุททกาปิติคณิกาปิติโอกันติกาปิติอุเพงคาปิติพรณาปิติเนี่ยมี5ชนิด เริ่มตั้งแต่ชนิดแรกเลยเนี่ยอย่าง ขุททกาปิติปิติเล็กน้อยพอขนชูชันน้ำตาไหลเนี่ยอย่างเช่นว่าอธิบายฟังว่าเห็นพระเจ้าอยู่หัวหรือเห็นลูกรับปริญญาเนี่ย ขนชูชันน้ำตาไหลเนี่ยพลอยยินดีเนี่ยเกิดปิติเล็กน้อย คณิกาปิติเนี่ยปิติชั่วขณะ ทำให้รู้สึกแป๊บๆเป็นขณะ ดุจฟ้าแลบเสียวซ่านถึงรูขุมขน ไอ้พวกนี้ถ้าเรามีศรัทธากับใครขึ้นเนี่ยแล้วเรามีมันเหมือนกับเป็นตัว ดูดสติของเราหรือทำให้เราใครเจริญสติจะเจริญสติเองก็ตามหรือว่า เกิดจากการที่เรื่องราวภายนอกเนี่ย นะมาดึงดูดสติเรา อันนี้อย่างไงที่ว่าเขาคำอธิบายในท้ายรายการเนี่ยเขาบอกขุททกาปิติและคณิกาปิติสามารถเข้าถึงได้ด้วยศรัทธาอย่างเช่นเราศรัทธา ในหลวงรัชกาลที่9รัชกาลที่10หรือรัชกาลที่1 2 3 4 5อะไรหรือศรัทธาในครูบาอาจารย์ของเรา ไอ้ขุททกาปิตินี่เกิดขึ้นได้ปิติเล็กน้อยแล้วก็คณิกาปิติปิติชั่วขณะเพราะว่ามันดึงดูดสติไงเราศรัทธาเนี่ยมันมีการดึงดูดสติ อันนี้ถึงได้บอกมีศรัทธาแล้วก็มีวิริยะมีสติ มันทำให้เกิด การดึงดูดสติก็คือการระลึกได้ขึ้นมา ทรงตัวอยู่ชั่วขณะ ก็เรียกว่าเป็นปิติชั่วขณะทำให้รู้สึกแป๊บแป๊บเป็นขณะดุจฟ้าแลบเสียวซ่านถึงรูขุมขนนี่เรียก ขุททกาปิติ กับคณิกาปิติคณิกาปิติชั่วขณะแต่ขุททกาปิตินี่ปิติเล็กน้อย อยู่ในระดับที่เราก็ดึงดูดสติของเราอย่างเช่นลูกรับปริญญาหรือว่าในหลวงเราเห็นในหลวงที่เราศรัทธา เกิดทำให้เกิดขุทกาปิติพอเรามีสติเพิ่มขึ้นแนบแน่นเข้าไปอีกนิดนึงจะเกิดคณิกาปิติปิติชั่วขณะ มีปิติและทำให้เกิด สมาธิขึ้นมาศรัทธาวิริยะสติสมาธิทำให้เกิดสติและสมาธิเนี่ย เพราะฉะนั้นนี่ ก็นี่ถ้าเป็นนักปฏิบัติ เขาบอกว่าโอกันติกาปิตินั้นปิติลำดับที่3นะถ้ามีมากย่อมทำให้เกิดอุปจารสมาธิ มันเป็นการพัฒนามาจาก ขุตกาปิติคณิกาปิติ ปิติเล็กน้อยกับปิติชั่วขณะกลายเป็นปิติที่เป็นละลอกก็คือโอกันติกาปิติ เป็นพักๆสู้ลงมาดุจคลื่นซัดต้องฝั่ง อันนี้ครับเป็นการพัฒนาสติ ขึ้นมาจากที่แรกเนี่ยเอาศรัทธา ดึงสติแล้วจนกระทั่งเรารู้จักจับสติ เพิ่มขึ้นมาอีก นะ เราศรัทธาในครูบาอาจารย์แล้วก็เราฟังคำสอนเราปฏิบัติตามเนี่ย คราวนี้สติของเราพัฒนาขึ้นตามที่ครูบาอาจารย์สั่งสอนแล้วก็มันน้อมมาที่ตัวเนี่ยก็เกิดปิติเป็นละลอกปิติเป็นพักๆรู้สึกสู้ลงมา ในกายดุจคลื่นซัดต้องฝั่ง อันนี้ย่อมทำให้เกิดอุปจารสมาธิได้โอกันติกาปิติเนี่ยเมื่อเราปฏิบัติศรัทธาครูบาอาจารย์และปฏิบัติตามอาจารย์เจริญสติแล้ว สักระยะหนึ่ง หมายถึงภาวนาถ้าเรามาพุทโธพุทโธพุทโธเนี่ยเราทำตามเราก็ภาวนาไปหรือเราดูลมหายใจเราก็ดูไปดูไปดูไปด้วยศรัทธาแล้วก็สติมันดีขึ้น มันทำให้เข้าถึงอุปจารสมาธิ ได้ทำให้เกิดอุปจารสมาธิจากโอกันติกาปิติ ก็นี้เมื่อเราพัฒนามาถึงอุปจารสมาธิเนี่ยมันเริ่มพัฒนาสมาธิมันเริ่มพัฒนาขึ้นเพราะสติมันพัฒนาขึ้นนานขึ้นดีขึ้นสมาธิก็เลยตั้งมั่นขึ้นเป็นอุปจารสมาธิ แล้วก็พัฒนาต่อไปในเรื่องสติ ทำให้มันแนบแน่นขึ้น อุปจารสมาธินี่สมาธิเฉียดฌานแล้วนะแต่ยังไม่แน่วแน่ยังไม่เป็นอัปปนาสมาธิ อย่างเช่นเราดูฝึกดวงกสิณ เรากำหนดนิมิตติดตาได้แล้วก็จนกระทั่งเริ่มนิมิตติดใจนะเริ่มเข้าสู่ถึงจิตแล้วแต่ว่ายังไม่แนบแน่น ก็นี่เราก็เจริญสติต่อไปในนิมิตหมายอันนั้น จนเกิดอุเพง คาปิติ คือยึดติดกับดวงกสิณแล้วจำกสิณได้แล้ว ไอ้คราวนี้คุณสมบัติของอุเพงคาปิติก็คือปิติลดลอยคือสติสมาธิดีขึ้นชักสงบขึ้น จากการอาการสู้ซ่าเล็กน้อยหรืออะไรขึ้นตัวซบฝั่งเป็นสู้สู้นะกลายเป็นว่าต่อเนื่องชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องเพิ่ม เริ่มทรงอารมณ์ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยปิติลดลอยก็จะเกิดขึ้นรู้สึกใจฟูแสดงอาการหรือทำการบางอย่างโดยไม่ได้ตั้งใจเช่นเปล่งอุทาน เป็นต้นรู้สึกตัวเบาเหมือนลอยขึ้นไปในอากาศอะไรเงี้ยตัวโยกตัวโคงตัวหลุดตัวลอยอะไรเนี่ยว่าเราเจริญสติดูลมหายใจหรือดูดวงกสิณ ถ้าใครไม่ถนัดเรื่องกสิณก็ดูลมหายใจง่ายที่สุด นะจากที่ว่าเราดูลมหายใจเนี่ยต้องบีบบังคับเผลอบ้างลืมบ้างอะไรจนกระทั่งลมหายใจต่อเนื่องสติเราต่อเนื่อง แล้วจนกระทั่ง ถึงกณิกะสมาธิ นะก็เรียกคณิกาปิติคณิกะสมาธิก็มาจนกระทั่งถึง อุปจารสมาธิกับโอกันติกาปิติถ้าเราเทียบนะ แล้วจนกระทั่ง ตัวหลุดตัวลอยอุเพงคาติกาปิติในกระชาพอดูมากๆก็สงบมากๆเราทรงอารมณ์ดูลมหายใจมากๆก็ตัวหลุดตัวลอยเหมือนที่ข้าพเจ้าเล่าให้ฟังถอดกายออกมาเดินอย่างเงี้ย เท้าลอยขึ้นไปฟ้าหัวปักลง <laughs> นะลงมาเดินถ้าทรงอารมณ์ได้ตรงนั้นอารมณ์ไม่เคลื่อนตกลงมาคิดนึกอย่างอื่นนะเราไม่ฝืนคิดนึกอย่างอื่นปุ๊บมันก็เพลิดเพลินอยู่ในสิ่งเหล่านั้นในปิติอันนั้น นะมีสติเพิ่มขึ้น เพราะนั้นเนี่ยเมื่อ อุเพงคาปิติปิติลดลอยเป็นอย่างแรงทำให้ใจฟูอาการหรือทำการหนึ่งดาดโดยไม่ได้ตั้งใจเป็นอุทานเป็นต้นหรือสุขตัวเบาหรือลอยขึ้นไปในอากาศเนี่ยหรือถอดกายออกมาเนี่ย นะอุเพงคาปิติที่ยึดกับดวงกสิณทำให้เกิดทั้งกุศลและกุศลเกิดขึ้น และขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญ ก็เราพัฒนาเจริญสติต่อไปนะให้ดึงไอ้พวกกายที่หลุดลอยตัวเบานะมาไว้ในตัวนะเจริญสติต่อไป ทรงอารมณ์ต่อไปมันก็สติมันพัฒนาเมื่อมีศรัทธาวิริยะสติพัฒนาเพิ่มขึ้นสมาธิก็เพิ่มขึ้นตามลำดับ รู้สึกว่า เมื่อสติอยู่กับไอ้พวกลมหายใจจนกระทั่งผ่านจุดแล้วมันก็ทรงอารมณ์พอทรงอารมณ์แล้วมันก็จะปล่อยวาง ผรณาปิติจะเกิดขึ้นปิติซาบซ่านรู้สึกเย็นซาบเอิบ อาบไปทั่วสารพางกาย คือสติเรากำหนดดูลมหายใจที่เนียบขึ้น จึงกระทั่งนิ่ง จากจิตของเราที่แส่สายมีวิตกวิจารปิติสุขเอกตาจนกระทั่งละวิตกวิเหลือปิติสุขเอกตาละปิติเหลือสุขเอกตาตามลำดับ เหลือจนกระทั่ง สุขเอกตานี่ก็จัดว่าเป็นลักษณะของอุเพงคาปิติ ก็นี้เรามาถึงที่เรียกว่าพอแนบแน่น ความจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าที่เขาสรุปท้ายรายการนี้เรียกว่าผรณาปิติบุคคลทำให้เกิดสภาวะแห่งอัปปนาสมาธิ แต่อัปปนาสมาธิมันเริ่มตั้งแต่ชั้น 1 2 3 4เดี๋ยววิตกวิจารปิติสุขเอกตามันมีเอกคตาจิตแล้ว เราก็ดูต่อไป ผรณาปิติซาบซ่านอันนี้ เราดูต่อไปเนี่ยเราเข้าสติของเราดูลมหายใจจนกระทั่งเต็ม สติของเราในเต็มในกายเนี่ยมันจะเกิด แน่นเครียดแล้วก็เกิดผ่อนวางได้เกิดยิบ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 ตามกายแล้วตามผิวกายแล้วเป็นผรณาปิติซาบซ่านยังยึดอัตตาอยู่ ให้รู้สึกซาบซ่านทั่วสารพางกายปิติที่ประกอบด้วยสมาธิท่านมุ่งเอาข้อนี้ สมาธิที่เกิดก็คือว่าเราดูลมหายใจจนกระทั่งเต็มอยู่ในตัวแล้วก็รวมเป็นกายไงแล้วก็ดูมาฐานกายเต็มในกาย จิตเราสงบนิ่ง เกิดความรู้สึกยิบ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 ทั่วกาย อันนี้ยังหนักกว่าสมาธิยังยึดไอ้เรื่องสติสมาธิ เป็นผรณาปิติทำให้เกิดสภาวะแห่งอัปปนาสมาธิซึ่งเริ่มตั้งแต่ฌาน1 2 3 4ถ้าเราปฏิบัติตรงตัวไปตามลำดับจะเข้าคืออาจจะเข้าสู่ระดับถึงฌาน4ถ้าทำใครทำได้ถ้ามีวาสนาเดิมก็ทำได้ง่ายถ้าไม่มีวาสนาเดิมก็ต้องทรงตัวนี้ต่อไปให้มากๆเจริญสติให้มากๆ